สิ่งที่เราต่างจากในตลาดคือพัฒนา AI ทำให้มันระบุได้ด้วยว่าความผิดปกติที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากชิ้นส่วนไหน จุดประสงค์หลักของมันเลยจะบอกว่ามีใกล้จะพังแล้วบอกเป็นหลักเดือนเลยนะพี่ไม่ใช่แบบบอกวันนี้พรุ่งนี้พังไม่ได้เพราะถ้าเกิดพี่ทราบพี่จะสามารถวางแผนว่าจะซ่อมเนี่ยพี่ต้องเตรียม spare part อะไรอะไรบ้างตอนไปเปลี่ยนก็จะได้เปลี่ยนทีเดียวเลย แต่ถ้าเกิดไม่ทราบเนี่ยลุ้นเอาตอนเปิดดูครับบางทีมันไม่มีอะไรก็ยาวเลยครับโรงงานก็เครื่องจักรก็หยุดยาวใช่ครับมันตรงนี้เป็นแม่เหล็กนะพี่มันก็คือสามารถติดอย่างเงี้ยปึ๊กได้เลยแล้วมันส่งเป็น wireless ออกไปเลย มันจะต่อเข้า gateway แล้วก็ส่งไปที่เซิร์ฟเวอร์ขึ้น cloud ไปโชว์บน dashboard ในซอฟต์แวร์ที่เปิดเอาไว้ครับ เป็น web browser application จริงๆมี vibration แล้วก็มีตัวนี้เป็น smart motor ไอ้ที่จะวัดกระแสไฟฟ้ามอเตอร์ แล้วก็วิเคราะห์ว่าชิ้นส่วนมอเตอร์ตอนเนี้ยชิ้นส่วนไหนมีความเสียหายในเชิงไฟฟ้า เช่น winding short turn ตัวเนี้ยจะบอกได้ว่าเฮ้ยมันกำลังจะ short turn แล้วนะอีก สอง อาทิตย์ต้องรีบแก้ไขเพราะปกติแพลตฟอร์มที่เรามีมันก็จะ integrate ข้อมูลทุกรูปแบบเข้ามาโชว์แล้วก็แจ้งเตือนได้ เราเป็นบริษัทในกลุ่มอย่าง เอส ซี จี Chemicals กับ เอส ซี จี ซี แต่ก่อนเราเริ่มมาจากการดูแลโรงงานปิโตรเคมีเราภายใน สามสิบ กว่าโรงงานนะครับ แล้วก็มาตั้งเป็นบริษัท REPCO แล้วก็เริ่มขยาย service ไปลูกค้าภายนอก ทั้งโรงไฟฟ้า Manufacturing Food and Beverage เนี่ยครับ